ตอนที่สองร้อยห้าสิบเจ็ดชื่อตอนว่าอันดับสามการเกิดของสัตว์เทพเจ้า จูยานานลุกขึ้นและตะโกนออกไปด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยพลังข้าเรียกหนึ่งร้อยล้านคะแนนทันใดนั้นก็เกิดเสียงดังขึ้นในหมู่ผู้ชมพลเมืองเมืองหลอดดาวทุกคนต่างก็ทำงานอย่างหนักเพื่อให้ได้ตำแหน่งของหลอดดาวแม้ว่าจะผ่านการทำงานอย่างหนักและทุ่มเทเพื่อให้ได้รับมันมาแต่ตำแหน่งของหลอดดาวก็ยังคงเป็นระดับต่ำที่สุดของการเป็นสมาชิกขององค์กรเทพเจ้าดังนั้นในเมืองหลอดดาวนี้คะแนนก็คงมีค่ามากแต่จูยานานกลับลุกขึ้นและตะโกนออกไปว่าหนึ่งร้อยล้านคะแนนการปรากฏตัวราวกับว่าเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับใครก็ตามที่ต้องการจะยกระดับราคาต่อไปความมุ่งมั่นดังกล่าวทำให้ทั้งสี่กลุ่มของนักควบคุมสัตว์ร้ายทั้งหมดต่างก็พากันส่ายหัวของพวกเขาด้วยความเศร้าเนื่องจากไม่สามารถเรียกคะแนนที่สูงขึ้นไปได้อีกหลังจากที่ทุกคะแนนเหล่านั้นต่างก็ได้รับมาจากพี่น้องในกลุ่มผ่านการทำงานอย่างหนักมันไม่คุ้มค่าการแข่งขันกับคนรุ่นที่สองที่ร่ำรวยเช่นจูยานานจูยานานพันกวดสายตามองผ่านผู้ชมที่อยู่ภายใต้ห้องโถงแห่งนี้เขากำลังเพลิดเพลินไปกับวิถีที่ผู้คนกำลังมองมาทางเขาในขณะนี้จากนั้นก็มองไปทางท่านชุยเห็นว่าท่านชุยพยักหน้าเล็กน้อยเจียนเจียที่อยู่ด้านข้างเพียงเอียงศีรษะของเขาและมองมาทางเขาด้วยสีหน้าคลุมเครือแต่จูยานานก็ถือว่ามันเป็นความชื่นชมเขาพลันยืดอกของเขาขึ้นสูงหนึ่งร้อยล้านคะแนนครั้งที่หนึ่ง หนึ่งร้อยล้านคะแนนครั้งที่สอง หนึ่งร้อยล้านคะแนนครั้งที่สามขอแสดงความยินดีกับสุภาพบุรุษในห้องรับรองหมายเลขหนึ่งเลขชุดศาสตร์พันธุกรรมนี้เป็นของท่านแล้วจูยานานนั่งลงและพูดคุยกับพ่อของเจียนเจียว่าลุงชุยนี่ถือว่าเป็นของขวัญให้กับท่านพ่อของเจียนเจียพลันยิ้มบางออกมายานานมันเป็นของขวัญที่ราคาแพงเกินไปจูยานานรีบกล่าวออกมาว่าไม่แพงเลยมันเป็นเพียงคำขอบคุณจากใจของข้าเพียงแค่ส่วนเล็กๆน้อยๆถ้าลุงชุยสามารถค้นพบสิ่งเหล่านี้ได้จากในศาสตร์พันธุกรรมมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อพวกเราทั้งองค์กรคะแนนเพียงไม่กี่คะแนนมันก็คุ้มค่าพ่อของเจียนเจียพลันพยักหน้าเล็กน้อยดีความตั้งใจอันแรงกล้าและความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่ของเด็กหนุ่มเช่นเจ้าช่างน่าชื่นชมสามารถเรียกได้ว่าเจ้าเป็นแบบอย่างของคนรุ่นใหม่ขององค์กรแม้ว่าพ่อของเจียนเจียจะชื่นชมเขาทำให้จูยานนานรู้สึกว่าหนึ่งร้อยล้านคะแนนนี้มันคุ้มค่าอย่างแน่นอนและถ้าเขารู้ว่าอันดับสองเป็นผลงานของฮั่นหลางและราคาที่เขาต้องจ่ายออกไปก็เป็นการมอบคะแนนให้กับฮั่นหลางแน่นอนว่าเขาจะไม่ค่อยมีความสุขเท่ากับในตอนนี้จูยานานมองออกไปที่เจียนเจียและสังเกตเห็นว่าเขายังคงงุนงงอยู่เจียนเจียเกิดมาในครอบครัวที่มีอิทธิพลเช่นนี้และได้รับการฝึกฝนให้อดทนและมีน้ำใจ เขาไม่ได้โกรธคนอื่นง่ายนัก แต่ฮั่นหลางกลับสามารถทำให้เขาโกรธได้ถึงขนาดนี้ แต่ความรู้สึกเช่นนั้นกลับแปลกมาก หลายคนเช่นเดียวกับจูยานานมักจะคิดหาวิธีที่จะทำให้เจียนเจียมีความสุข มากมายหลายพันวิธี เจียนเจียได้เห็นคนจำนวนมากเช่นนั้น เขาไม่ได้สนใจเลย แต่ฮั่นหลางที่ไม่ได้สนใจตัวตนของเขา กลับดึงดูดความสนใจของเขามากขึ้น ทันใดนั้น ในขณะที่ศูนย์กลางประมูลเริ่มเดือดขึ้น ก็เกิดความสับสนวุ่นวายสำหรับผู้คนนับหมื่นในห้องโถง พวกเขาพลันส่งเสียงดังออกมา จูเยนานพลันหันกลับไปมองในทันที และก็สังเกตเห็นสัตว์พันธุกรรมอันดับสาม มันได้ปรากฏตัวบนเวทีแล้ว มันเป็นพญางูบิน ตัวของมันค่อนข้างใหญ่ มีสีทอง ในหมู่ผู้คนที่อยู่รอบๆฮั่นหลาง ฮั่นหลางมักจะชื่นชอบความสามารถคล้ายกับคลาร์กที่สามารถบินได้ ดังนั้นนอกเหนือจากการสร้างสัตว์ที่มีกรงเล็บแล้ว เขาก็ชอบที่จะสร้างสัตว์พันธุกรรมที่สามารถบินได้ งูเหลือมสีทองตัวนี้สามารถบินได้อย่างแน่นอน แต่ปีกของมันสั้นและก็เล็กมาก หากมองใกล้ๆปีกเหล่านี้ดูเหมือนกับเกล็ดที่เป็นเกาะชั้นที่สอง ทุกคนรู้สึกประหลาดใจกับการออกแบบที่แปลกใหม่นี้ เมื่อเกล็ดสีทองสั่นไหว มันก็สามารถที่จะบินได้ การออกแบบของฮั่นหลางอาจจะถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์มาก โดยไม่มีคำถามใดๆ เมื่อพญางูทองคำบินอยู่ภายในอากาศ มันก็เหมือนกับขีปนาวุธที่พุ่งออกไปด้วยความเร็ว เมื่อมันอยู่บนพื้นดิน มันก็เก็บปีกของมันเอาไว้ ความเร็วก็ยังคงน่าเหลือเชื่อ หลังจากการปรากฏตัวของมัน อุณหภูมิภายในห้องประมูลก็พลันลดต่ำลงกว่าสิบองศาในทันที และใครก็ตามที่ได้สบตาสีทองของมัน พวกเขาก็อดที่จะสั่นสะท้านไม่ได้ มันเหมือนกับรูปปั้น แม้จะอยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมเช่นนี้ มันก็ยังยืนอยู่ที่นั่น โดยมีร่างกายส่วนล่างของมันม้วนพันด้านล่าง ร่างกายส่วนบนยกขึ้นในอากาศ ราวกับเป็นกษัตริย์ที่อยู่บนบัลลังก์ นักควบคุมสัตว์ร้ายทั้งหมดพลันกลายเป็นตกตะลึงผึ่งเพลิด พร้อมกับนักรบ จูยานาน ท่านชุย และแม้แต่เจียนเจีย ต่างก็ลืมสิ่งที่ทำให้พวกเขารู้สึกลำบากใจ ช่างเป็นพลังที่เย่อหยิ่งจริงๆ ท่านพ่อ ข้าชอบสัตว์พันธุกรรมตัวนี้ เจียนเจียพลันกล่าวกับพ่อของเขา ท่านชุยพลันยิ้มและพยักหน้า จูยานานได้เห็นการกระทำของเจียนเจีย และพ่อของเขา มันก็เหมือนกับการกระตุ้นให้เขาไม่อาจควบคุมได้อีกต่อไป ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา จูยานานได้มอบสมบัติล้ำค่าให้กับเจียนเจีย แต่พวกมันเหล่านั้นก็ถูกโยนทิ้ง นี่เป็นครั้งแรกที่จูยานานได้ยินจากปากของเจียนเจียว่าชอบอะไร ดี ใครจะไม่ชอบ ทุกคนสามารถมองเห็นความก้าวหน้าของทักษะฮั่นหลาง จากอันดับหนึ่งถึงอันดับสาม เทคนิคหมื่นสัตว์อสูรไร้ขอบเขตของฮั่นหลาง อยู่ในอัตราที่ไม่สามารถควบคุมได้ เมื่อฮั่นหลางทำงานครั้งที่สาม เขาจึงได้เข้าใจเทคโนโลยีนี้อย่างสมบูรณ์ และยังเพิ่มองค์ประกอบการออกแบบของเขาลงไปด้วย การออกแบบดังกล่าวค่อนข้างที่จะเตะตา แม้ว่าอันดับที่สามจะไม่มีอัตราการประสานรวมถึง เก้าสิบ หกเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังทำให้ทุกคนรู้สึกถึงกลิ่นอายที่แผ่ออกมาอย่างน่าตกตะลึง ผู้ดำเนินรายการประมูลมันกล่าวว่า ทุกคนมองดูสิ นี่คือรายการสุดท้ายของคืนนี้ ซึ่งเป็นหนึ่งในสามของเลขชุดพันธุกรรม ถึงแม้ว่าจะไม่มีการแนะนำเพิ่มเติม ข้าก็เชื่อว่าผู้เชี่ยวชาญทุกคนในกลุ่มผู้ชม ก็สามารถมองเห็นความแตกต่างของอันดับที่สามนี้ได้แล้ว สิ่งที่ข้าอยากจะบอกกับทุกคน ก็คือนอกเหนือจากความสามารถในการสู้รบระดับหกดาว และอัตราการประสานรวมที่เข้ากันได้ถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เทียบเท่ากับพระเจ้า อันดับสามมีลักษณะอารมณ์เช่นเดียวกับแม่ทัพ ข้าได้อธิบายสัตว์พันธุกรรมอันดับที่สองว่าเป็นนักฆ่าเลือดเย็น แต่ตอนนี้อันดับสามเป็นสัตว์ระดับห้าดาวในหมู่สัตว์ภายในโกดังของศูนย์ประมูล ในขณะที่อันดับสามปรากฏตัวขึ้น สัตว์พันธุกรรมทั้งหมดต่างก็ลดหัวของพวกมันลง โดยไม่มีการต่อต้านใดๆ อันดับที่สามไม่ขยับแม้แต่นิดเดียว เช่นเดียวกับในตอนนี้ เราจงใจใช้สัตว์พันธุกรรมที่อยู่ในระดับเจ็ดดาว เพื่อทำให้อันดับสามตกใจ ลองทายดูสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อสัตว์พันธุกรรมระดับเจ็ดดาว เห็นอันดับสามมันก็เริ่มโกรธและแยกเขี้ยวของมันไปทางอันดับสาม อันดับสามเพียงแค่เอียงหัวของมันเล็กน้อย และหันไปมองอย่างเฉยเมย จากนั้นก็หันหน้ากลับมาอย่างสงบนิ่ง โดยจะไม่ให้ความสำคัญว่าสัตว์ประหลาดระดับเจ็ดดาวจะกระตุ้นมันอย่างไร อันดับสามไม่สนใจมันเลย ความเย่อหยิ่ง ความสงบนิ่ง นั่นคือสิ่งที่ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตของข้า ข้าสาบานกับสวรรค์และโลก อันดับสามถือได้ว่าเป็นเทพเจ้า ในขณะที่เราทุกคนรู้ดีว่าสัตว์พันธุกรรมประเภทต่อสู้ในระดับเจ็ดดาวหรือว่าสูงกว่า เราสามารถยกย่องมันได้ว่าเป็นเทพเจ้า แต่วันนี้ข้ากล้าที่จะบอกว่าอันดับสามเป็นสัตว์เทพเจ้า ถึงแม้ว่ามันจะมีเพียงแค่ระดับหกดาว แต่มันก็มีกลิ่นอายที่เหนือกว่าสัตว์เทพเจ้าประเภทต่อสู้ เราจะเริ่มทำการประมูลสัตว์พันธุกรรม สัตว์เทพเจ้าเช่นอันดับที่สามด้วยอัตราเริ่มต้นที่ห้าสิบล้านคะแนน เกิดเสียงดังขึ้นในศูนย์ประมูลอีกครั้ง โอ้ อันดับที่สองมีราคาเริ่มต้นที่ห้าล้าน แต่อันดับที่สามเพิ่มขึ้นถึงสิบเท่า หลังจากที่ราคาเริ่มต้นถูกประกาศออกไป ทุกคนที่เขาร่วมการประมูลก็เกิดความอลหม่าน วันนี้อาจจะสร้างประวัติการณ์ในการประมูลของเมืองหลอดดาว